เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราจะกำหนดเพิ่มเติมในวันนี้ที่เป็นรูปธรรมอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้มงวด นะครับในการเข้าเมือง ในทุกช่องทาง โดยเฉพาะผ่านทางถนนต่างๆนะครับ ให้ ผู้ที่จะเข้าเมืองนะครับกำหนดไว้ตั้งแต่ วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนช่วงเวลานี้เนี่ยเราขอว่าคนที่จะเข้าเมืองเนี่ยถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยขออย่าเพิ่งเข้ามาในพื้นที่จังหวัด นะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆเดี๋ยวคงจะอธิบายถึงมาตรการต่อไปว่า ก็สามารถมีช่องทางที่จะขอได้กรณีมีเหตุฉุกเฉินจำเป็นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็สามารถที่จะอธิบายชี้แจงแต่ต้องได้รับอนุญาตก่อนเข้ามาและออกจากจังหวัดนครพนม ทุกรายที่จะเข้าและออกต้องได้รับอนุญาตเพราะตอนนี้ช่องทางการเข้าออกจังหวัดนครพนมเหลือทางบกอย่างเดียวนะครับทางถนนอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เราจะ เข้มงวดในการตรวจตาการเข้าออกพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับ คณะกรรมการโรคติดต่อปรึกษากันแล้วเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนมีเวลาเตรียมตัวไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธ การเข้ามาในจังหวัดนครพนมของพี่น้องประชาชนเพราะขณะนี้เองเนี่ย คนที่เข้ามาในจังหวัดนครพนม ส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนนครพนมขอให้ท่านสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนกรุณาเข้าใจในจุดนี้ว่า คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ทั้งหมดก็คือลูกหลานของเราเองหรือพี่น้องของเราเองที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นหรือเดินทางไปทำกิจธุระอยู่ต่างถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงเห็นว่า สมควรจะต้องเปิดโอกาสให้ คนเนี่ยที่เดินทางออกไปหรือกำลังจะเดินทางออกไป แล้วก็จะเดินทางกลับเข้ามาเนี่ยได้มีการวางแผนและให้เวลา ที่ท่านจะวางแผนจัดการในการเดินทางของตัวเองนะครับ ภายในวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับก่อนเวลาเคอร์ฟิวเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่สิบสองเมษายนท่านเดินทางกลับเข้ามาให้เรียบร้อย ท่านที่เดินทางจะจะออกไปไหนก็รีบเดินทางออกไปวางแผนนะครับ เพราะนั้น เมื่อสาเหตุที่สำคัญ เมื่อสักครู่ผมบอกแล้วว่าทุกวันยังมีคนจากที่ต่างๆเนี่ยพี่น้องชาวนครพนมจากที่ต่างๆที่ไปทำกิจธุระอยู่ที่อื่นเนี่ย หรือไปอาศัยที่อื่นหรือไปทำงานที่อื่นเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในจังหวัดนครพนมเป็นจำนวนมากวันละหลายร้อยคนสะสมทุกวันทุกวัน แต่ละคนที่เข้ามานะครับเราไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเนี่ย มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ เอ่อมีเชื้ออยู่ในตัวหรือไม่ จนกว่าเชื้อเหล่านั้นจะแสดงอาการออกมาซึ่งใช้เวลาบางท่านใช้เวลาเจ็ดวันแปดวันสิบวัน หรือทางสาธารณสุขเป็นตัวเลขที่ประมาณการว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ในระยะสิบสี่วันถ้าไม่แสดงอาการก็แสดงว่า น่าจะไม่มีเชื้อดังนั้นเป็นเป็นตัวเลขจำนวนวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราปิด นะพื้นที่หรือเข้มงวดกวดขันในการเข้าออกพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยจนถึงวันที่แปด จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าในนครพนมนั้นเนี่ย มีคน ป่วยจริง กี่คนแน่ ผมย้อนกลับไปว่าทุกท่านทราบดีว่าขณะนี้ตัวเลขที่เราประกาศไป ครับ มีคนป่วยในนครพนมหนึ่งคน คนป่วยในนครพนมหนึ่งคน แต่ข้อเท็จจริงคือเราไม่รู้เลยว่ามีหนึ่งคนจริงหรือไม่ เพราะขณะนี้ยังมีอีก ห้าพัน คนที่รอดูอาการอยู่ยังไม่ครบ สิบสี่ วันนะฮะท่านท่านท่านเห็นประเด็นตรงนี้นะครับว่าเป็นจุดที่ทำให้เราจำเป็นต้องมีการ ปิดกั้นพื้นที่บางในช่วงเวลาหนึ่งหรือมีการเข้มงวดกวดขันการเข้าออกของเมืองในช่วงเวลาหนึ่งนะครับโดยช่วงเวลานี้คิดว่าควรจะเกิน สิบสี่ วันเพื่อที่เราจะรู้จริงๆว่านครพนมนั้น มี ผู้ที่เจ็บป่วยจริงๆเนี่ยกี่คนแน่เป็นหนึ่งคนเหมือนที่เราเข้าใจหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ทางหน่วยงานสาธารณสุขทางหมอพยาบาล และผู้ที่เกี่ยวข้องอสมคนที่ดูแลพื้นที่สามารถ มีเครื่องมือในการทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเครื่องมือเหล่านี้ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยวัตถุประสงค์ประการเดียวก็คือต้องการจะดูแลพี่น้องชาวนครพนมอีก เจ็ดแสน คนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ ที่เราอยากจะ เรียนกับทุกท่านว่าในช่วงระยะเวลานี้ ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายไม่มีใครมีความสะดวกทั้งสิ้นตั้งแต่เจ้าหน้าที่ข้าราชการที่ต้องทำงานหนักขึ้นองค์กรภาคเอกชนที่ทำธุรกิจยากขึ้นพี่น้องประชาชนที่ติดต่อไปมาหาสู่กัน ดำเนินกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรมยากขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราร่วมกันในการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ ได้รับคำแนะนำจากสาธารณสุข นะครับจังหวัดนครพนมจะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ ผู้คนมีความปลอดภัยพอสมควรจากการจากการ ป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับวันที่ สิบสาม วันจันทร์ที่ สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนที่จะเข้มงวดเรื่องของการเข้าออกจากเมือง นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราได้มีการเตรียมในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของเส้นทางสินค้าอุปโภคบริโภค เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับยังสามารถจะเข้าออกได้ ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านยังสามารถไปได้ตามมาตรการที่เรากำหนด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนเนี่ย จะยังคง สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสินค้าต่างๆก็จะมีขายได้ตามปกติเพียงแต่ท่านขอท่านอย่าได้เข้าออกเมืองในช่วงเวลานี้อย่าได้เข้าออกจากจังหวัดในช่วงเวลานี้ นะครับ แล้วก็ท่านใดหรือองค์กรหน่วยงานภาคธุรกิจแม้แต่หน่วยงานราชการนะครับมีความจำเป็นต้องออกจากพื้นที่ ก็จะวางกลไกในการพิจารณาอนุอนุอนุญาต นะครับให้ออกจากพื้นที่โดย ตัวผู้ว่าราชการจังหวัดเองมอบให้ในอำเภอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทำแบบฟอร์มในการ พิจารณาอนุญาตให้ออกนอกพื้นที่แล้วนะครับท่านนายอำเภอจะเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาอนุญาต แล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วง สองสาม วันนี้ถ้าท่านจะจะออกไปมีธุระจำเป็นต้องออกจริงๆไปอธิบายกับนายอำเภอแล้วก็เขาจะออกไปอนุญาตว่าท่านจะออกไปวันไหนกลับมาวันไหนนะครับที่อยู่เป็นหลักแหล่งคือที่ไหนเมื่อกลับมาแล้วไปสัมผัสเชื้อไหมไปที่ไหนบ้างจะมีคำแนะนำให้ นะครับนอกจากนั้นเนี่ยผมได้ขอให้ท่านนายอำเภออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนกรณีฉุกเฉิน ในจุดเข้าออกทั้งสี่จุดของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นด้านบ้านแพงที่ออกไปทางบึงกาฬ ทางอำเภอเมืองและอำเภอนาแกที่ออกไปสกลนคร อำเภอ ธาตุพนมที่ออกไปมุกดาหาร นะครับจะมีจุดให้บริการที่เป็นจุดตรวจของหน่วยงานราชการอยู่แล้วผมขอให้ท่านในอำเภอทุกอำเภอที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้จัดเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจจากท่านในอำเภอไป รับคำขอจากพี่น้องประชาชนด้วยนะจุดบริเวณรอยต่อของจังหวัดเลยนะครับแปลว่าถ้าท่านฉุกเฉินจริงๆท่านไม่ต้องเข้าอำเภอท่านวิ่งเข้าไปที่ จุดตรวจก็คือเหมือนจะขับรถออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปอธิบายเหตุผลแต่เรียนว่าต้องเป็นเหตุผลมีความจำเป็นยิ่งยวดจริงๆนะถึงจะอนุญาตเช่นการเจ็บป่วยร้ายแรงจำเป็นต้องได้รับการรักษา ถ้าไม่รักษาอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตทำนองนี้ นะครับหรือมีเหตุผลประการอื่นนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็ขอให้ท่านได้ไปติดต่อที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับทั้งสิบสองอำเภอว่าท่านอยากจะออกไป ทำมีหรือมีความจำเป็นไม่ใช่อยากนะครับมีความจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระ ที่ไหนก็ตามช่วงเวลาไหนเขาจะซักถามท่าน นะครับแล้วก็กลั่นกรองดูอาการพอกลับมาก็จะมีใบกลับมาแสดงท่านก็จะสามารถกลับเข้าจังหวัดได้ ซึ่งผมขอให้เป็นส่วนน้อยจริงๆเพราะเราต้องการจะ ดูแลพื้นที่ช่วงเวลาหนึ่งสิบกว่าวันเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าจังหวัดนครพนมของเราเนี่ย มีสภาพของความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนตรงไหนที่ยังเป็นปัญหาเราจะได้เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างดีที่สุดนะครับ พี่น้องประชาชนที่ ยกตัวอย่างเช่นคนที่บ้านอยู่ธาตุพนมแต่ไปทำงานที่มุกดาหารอย่างเงี้ยผมเรียนท่านในอำเภอว่าถือว่ามีความจำเป็นเพราะเขาต้องไปทำงานทุกวัน แต่เขาต้องบอกว่าไปทำงานที่นี่แล้วกลับมาเลยไม่ออกไปทะเลถลายที่ไหนเช่นไปเช้าแล้วเย็นกลับอย่างนี้ นะสมมติว่าไปไปเป็นรับได้ข้าราชการก็มีนะอย่างท่านผู้บังคับการตำรวจก็บอกว่าลูกน้องท่านบางคน พักอยู่ที่ขอบขอบสกลใกล้ๆนครพนมแต่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างนี้ก็ต้องมาได้นะครับก็ดูเป็นกรณีนะไม่ใช่ บางทีท่านใช้คำว่าปิดเมืองเราไม่ได้ปิดอย่างนั้นนะ เรามีมาตรการเข้าออกที่เข้มงวดขึ้น ใครที่ไม่มีธุระในช่วงนี้ขออย่าได้เข้ามาในช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ สื่อสารส่งข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนว่า ในวันนี้เนี่ย หลังจากวันเวลานี้เป็นต้นไป ขอให้พี่น้องชาวนครพนมที่ไปอยู่ต่างถิ่น ต่างจังหวัด ที่วางแผนจะเดินทางกลับมานะครับขอให้ได้วางแผนตัวเองเดินทางกลับมาก่อนวันจันทร์นะครับภายในวันอาทิตย์ให้เดินทางกลับมา ชาวนครพนม ที่อยากจะออกไปทำกิจธุระข้างนอกให้วางแผนเดินทาง ก่อนวันอาทิตย์หรือถ้ามีความจำเป็นก็ไปติดต่อที่ว่าการอำเภอนะครับ นะครับ เราไม่ได้ หวงห้ามไม่ให้คนนครพนมกลับบ้าน แต่ขอให้ท่านคิดถึงคนอีกเจ็ดแสนคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครพนมที่ต้องดูแล พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานที่ยังอยู่ในพื้นที่ นะครับให้ท่าน ได้ได้เห็นใจคนเหล่านี้นะครับ และได้เข้าใจว่าหน่วยงานราชการพยายามจะปกป้องดูแลคนเหล่านี้นะครับถึงจำเป็นต้องมีมาตรการที่ ต้องขออภัยที่ทำให้ทุกท่านไม่สะดวกสบายเหมือนที่เคยเป็นมาครับ